หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์แอบเฉลยมิกซ์ ทองระย้าอยู่เขาใหญ่กับใครค่ะ ล่าสุดเวียร์แอบเมาส์พระเอกร่วมช่องว่าซุกใครไว้ที่เขาใหญ่ หนุ่มคนนี้เปิดเผยนะคะว่าหนุ่มเวียร์และหนุ่มมิกเวลาว่างๆเนี่ยก็ไปมาหาสู่กันตลอดเลยค่ะ ล่าสุดนี้แอบเมาส์น้องชายสักนิดนึงว่าช่วงนี้ดูจะแฮปปี้ไปอยู่กับใครที่เขาใหญ่กันแน่สงสารมาสักหน่อย ซึ่งตนก็แอบซุกซิว่ามีใครหรือเปล่า งานนี้หนุ่มเวียร์บอกว่าก็ไม่เห็นมีวี่แววอะไรนะ วันๆอยู่กับสวนกับหญ้ากับดอกไม้ เขาน่าจะไปไกลแล้วแหละ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่นะคะในช่องที่สนิทสนมกันมากเลยทีเดียวละค่ะ จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ